ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชม พระสมเด็จหกพิมพ์ของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับเป็นพระเนื้อดินเผารูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับต้นแบบ แม่พิมพ์เนี่ยได้มานะครับจากหลวงพ่อปานโสนันโทนะครับวัดบางนมโคนั่นเอง ซึ่งลักษณะเด่นเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธนะครับนั่งบน สัตว์นะครับเรียกว่าทรงสัตว์นั่นเองนะครับองค์ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นทรงหนุมาน นะครับเป็นพระเนื้อดินเผาแต่ผู้สร้างเนี่ยผสมมวลสาร พุทธคุณต่างๆเข้าไปเนี่ยเยอะมากๆเลย นะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับนั่งบนหนุมานนะครับแล้วก็มีอักขระนะครับ อักขระขอมในสี่ตัวนะครับลงอุอะมะนะ นี่นะครับเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมขนาด กำลังพอเหมาะพอดีเลยนะครับมีความหนา ด้านหลังนะครับลงยัน นวภามหาสำเร็จแล้วก็นะครับล้อมรอบด้วยพระคาถาพระเจ้าสิบชาตินั่นเอง มีรันนัมเบอร์นะครับสามหกหกหก หกนะครับ นี่ที่พิเศษเลยนะครับด้านบนองค์พระนะครับจะมีผง ผงที่หลวงปู่พระมหาศิลานะครับท่านเมตตาลบผงเองนะครับแล้วก็ผงของ พระอาจารย์ต้อมประภัสโรนะครับท่านเมตตาลบผงให้นะครับมาอุด นะครับ พิเศษมากนะครับรวมอยู่ในนี้เลยไม่ว่าจะเป็นผงมหาราชผงอิทธิเจผงจีนิสิงเหต่างๆนะครับซึ่ง พอจะลบได้นะครับผม มีเกศาของหลวงปู่ติดด้วยนะครับ ดูให้ชมความสวยงามนะครับ เป็น วัตถุมงคลที่ลูกศิษย์นิยมนะครับ